ข้อต่อไปคือข้อของนาฬิกา ทรงกลมเรือนหนึ่งคือข้อ 11 นะ มันเป็นลักษณะของ เขาเรียกว่าวงกลม ทรงกลม เป็นนาฬิกาทรงกลม ซึ่งมันเป็นการบอกถึงเข็มวินาทีนะที่ยาว 7 เซน โดยเข็มวินาทีจะเคลื่อนที่หมุนแบบต่อเนื่องก็คือนาฬิกาทั่วไปนะ โดยการหมุนถึง 4 นาที ตรงปลายเข็มวินาทีจะหมุนเป็นระยะเวลาประมาณกี่เซน ระยะทางกี่เซนติเมตรนะง่ายๆก็วงกลมเนาะ1แล้วก็มีเข็มวินาที ซึ่งยาว 7 เซน ในการหมุนรอบอย่างต่อเนื่อง ถ้าหมุนรอบอย่างต่อเนื่อง ก็คือเส้นรอบรูป เส้นรอบรูปก็มีสูตรที่ควรจำคือ2 พาย r ซึ่งมันจะต่างจากพื้นที่ของวงกลมนะ พื้นที่ของวงกลมสูตรจะสลับนิดหนึ่งเป็น พาย r ยกกำลังสอง อันนั้นเราจะใช้เส้นรอบรูปนะ เขาบอกว่า เขาเดินทางนาฬิกาปกติก็จะเดินทางเป็นวงกลม ซึ่งเราต้องใช้ความยาวของเส้นรอบรูปนะคะ เขาเดินทางถึง 4 นาทีก็คือ 4 รอบ ใช่ไหมคะ 4 รอบ ตามหลักการทั่วไป เพราะฉะนั้น 2 พาย r 2 คูณพาย พายเขากำหนดมานะคะ ให้ใช้ตัวนี้ ส่วน r ก็เขากำหนดเลขมาคือ 7 ต่างกันนะย้ำนะคะ เส้นรอบรูปคือ2 พาย r พื้นที่วงกลมคือพาย r กำลังสองนะคะ นะต่างกันตรงเลข2นะ หลังจากนั้นเราจะทำการตัดนะ ดังนั้น2คูณ22นะ ก็คือได้ 44 แต่ 4 รอบเนาะ ดังนั้นก็คือคูณ4นะคะก็จะเป็น 4 4 16 ใส่6ทด1 4 4 16 ก็เป็น 17 นะคะก็ตามนี้แค่นี้เอง